โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มาจากตลาด พอดี พายาย ไปหาหมอเนาะค่ะอ่า ไปไปอิหยังก็เอิ้น ไปอันคลินิกไปเอายาค่ะ ยายไปฉีดยาบำรุงนำเนาะค่ะ มาจากตลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ของกินมาพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง อัน มากันบ้านเฮาเพราะว่าหยัง <laughs> ของกินค่ะพี่น้องมีแต่ของกินเนาะนี่ นี่ กะเข้าตลาดนัดก็ได้ยังเอ้ยเข้าตลาดสดได้ยังแน่เนาะ ก็ไปซื้อของสดในอันนั้นน้ำเนาะค่ะพี่น้องในบิ๊กซีไอ้น้ำโลตัสเนาะพอดีไปตลาดอุทุมพรเนาะบ่ได้ไปศรีสะเกษเนาะบ่ได้ไปบิ๊กซี อ่าแต่ว่า พวกอ่าพวกแบบนี้ ผักเนี่ยอันมักไปซื้อในตลาดสดมากกว่าเนาะ มันจะถูกกว่าใน ถ้าถ้าบ่มีเวลาไปอีหลีในตลาดสดจั่งค่อยเราสิซื้ออยู่ใน บิ๊กซอกบิ๊กซีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ของกินมาหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง บักนัด บักนัดหน่วยละสี่สิบห้าบาทถือถือค่ะพี่น้องหน่วยเป็นไงเดี๋ยวจักหน่อยค่อยสิปาดแช่ตู้เย็นเนาะ อันอันนี้ขนมมัน ขนมเมียงขนม เปียบ่ ซื้อมาหกอันให้ยายอันละสิบบาทค่ะพี่น้องให้ยายสามอันเจ้าของเอาไว้สามอันเนาะ เพราะว่าอันก็มากินคือกันเนาะ มันก็ปิดบ่ได้ พอดีไปกันกับยายสองคนเนาะกลับไปส่งยายแล้วกลับมาบ้าน อันไปตลาดสดอันก็ได้อันนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยสองถุงนี่ร้อยหกสิบบาท เอาก็สิได้ร้อยหกสิบบาทก็สิได้ อ่า กะหล่ำ กะหล่ำดอกแบบนี้สองสองหัว แล้วก็บรอกโคลีแบบนี้สองหัวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า เขาขายอ่าขีดละสิบบาทเนาะ แล้วก็ อันก็ได้ อ่าเฉพาะผักนี่ร้อยหกสิบข้าวโพดถุงหนึ่ง บักบวบอ่อนมัดหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็อ่าอหย่างก็โอเนียน หอมหัวใหญ่สองหัว อัน เพราะว่าผักอยู่บ้านก็ยังหลายอยู่เนาะแต่ว่าอัน อันมักไปซื้อในตลาดสดเพราะว่ามันจะถูกกว่าในห้างเนาะและอีกอย่างเฮาก็ อ่า ได้อุดหนุนอ่าพ่อค้าแม่ค้าบ้านเฮานำเนาะค่ะ อันนี้ก็ซื้ออยู่อยู่ตลาดล่ะค่ะพี่น้อง ไก่ซื้อมาให้คุณสามีจักหน่อย ก็สิเอาเอาแต่เนื้อเนาะให้นาง อ่าย่างไก่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเที่ยงเนี่ยอันนี้ห้าสิบบาทเนาะนี่ แล้วก็จะเฮ็ดสลัดให้นางเนาะ แล้วก็ ปลาดุก นะคะพี่น้องโอ้ว่าสิแบ่งให้ยายคนละครึ่งฝ่าวหลายบางนึง อันพอดีไปจอดรถส่งเพิ่นกับเขากับรถกับมานั่นเป๊กๆน้ำกลนน้ำเขาสิผ่านแล้วก็ เขาตากเขากันเนาะค่ะบ่มีทางหอดสิจอดรถก็ได้ไปส่งเนี่ยไปส่งยาย สี่สิบบาทค่ะปลาดุกนี้ปลาดุกย่าง ของแซ่บ แจ่วสิบบาท เป็นเป็นแจ่วอ่าปลาร้าทรงเครื่องแบบสุกเนาะค่ะพี่น้องนี่ แต่จริงซื้อข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งเพราะอยากกินกับข้าวเหนียวแต่ว่าลูกสาวก็เอาไก่ไปใหม่นึงกับข้าวเหนียวกะบ่เป็นหยังเนาะ อันก็เลยอ่า หอมหอมปลาร้า อันก็เลยจะกินข้าวสวยเนาะ กินกับข้าวสวย มักบ้านเฮาเพราะว่าหยังเนาะค่ะพี่น้อง อ่า ขอหาของกินง่ายเนาะค่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศนี่นะเพื่อสิได้อันกินนั้นๆอันนี้ก็ บ่แม่นว่าบ่แพงนะอ่าแพงค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาทูหนึ่งอันซื้อมาสอง อ่า สองอันนั้น สองแพ็คหกสิบบาท ได้ของมาหลายอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเวลาไปตลาดสดอันก็มักซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ มีแต่แนวอยากมีแต่แนวมักไง อันนี้ปลาทู หนึ่งเฮาก็ทอดกินซื่อๆก็ได้หรือว่าเฮาก็สิเฮ็ดน้ำ เฮ็ดป่นก็ได้เนาะค่ะทอดเฮ็ดป่น อันนี้ซื้อมาแต่ ไอ้ เทสโก้ชีส ของสามีแล้วก็ หนวดปลาหมึกค่ะเดี๋ยวตอนเย็นจะทำสลัดหนวดปลาหมึกสามร้อยบาทเนี่ย โลโลกับอีกสี่ขีดสามร้อยบาท เอามาไว้ในเฮ็ดให้คุณสามีบัดแลงเนาะหนวดหนวดปลาหมึก แต่ก่อนอื่นเลย ไก่เนี่ย อันก็ต้องฉีกๆออกจากกระดูกเนาะ แล้วก็อาจจะเฮ็ดเป็นสลัดสดให้นางกินกับเอาไก่ใส่แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลาทูปลาทูหนึ่งมากมากเลยค่ะพี่น้อง สามสิบบาท อันละสามสิบสองอันหกสิบค่ะพี่น้อง เป็นตากินได้ บ่แล้วก็ถือว่าบ่แพงนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เวลาไปซื้อของแต่ละเทื่อกับไปซื้อของใส่ในครัวเรือนแฟบ แฟบน้ำยาปรับผ้านอกผ้านมมีหยังน้ำน้ำเนาะค่ะเวลาเราไปตลาดแต่ละเทื่อเราก็ใส่เงินหลายพันอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าของใส่ในครัวเรือนมันต้องมีตลอดเนาะ น้ำกินก็ต้องไปซื้อตลอดเวลามันเหมือน เนี่ย ค่ะ มักบ้านเฮาแบบนี้ล่ะค่ะหาของกินง่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเก็บเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวสิลองซิมมันนี้เดี๋ยวบางนัดจังน้อยค่อยปาด จังน้อยค่อยค่อยจัดการ เพราะว่า ตอนนี้น่ะฉันหิวข้าวแต่ว่าฉันก็อาจจะกินบ่ทันได้ต้องเฮ็ดไก่แล้วก็เฮ็ดสลัดให้คุณสามีก่อนแต่ว่าสิลองกินอันนี้ไปก่อนพลางๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แกหิวบ่ทันได้กินข้าวเช้าค่ะอันนี้ก็จะเที่ยงละ อันละสิบบาทค่ะพี่น้อง อืม ขนมเปียใส่เข้ม เขาเอิ้นจังสิบ่อันบ่ฮู้กัน ใส่ไข่เค็มเนาะค่ะ อาจจะมีถั่วเหลืองแล้วก็ไข่เค็มข้างในเนาะ อันนี้ซื้ออยู่อ่า อยู่ในเทสโก้เนาะ ก่อนจะเอาอ่าอยู่ข้างในเทสโก้เขาก็มา อ่าวางของขายแบบนี้เนาะค่ะ บ่แม่นของเทสโก้แต่ว่าคนเขามาเช่าขายของเนาะอยู่ข้างใน แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับนมห้องทองอันหนึ่งก็พอเดี๋ยวจักหน่อยก็สิกินข้าวกับย่างปลาดุก คันเวลามื้อใดไปตลาด ก็ บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเนาะ แต่ว่าตอนเย็นเราก็ต้องเฮ็ดคือเก่า แซ่บค่ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดการ ฉีกไก่ออกจากกระดูก หนังหนังเขาก็บ่กินได้ค่ะ ฝรั่งของแซ่บมันหมองหนังเนี่ย ข่อยมักจะบ่กินข่อยกินเอง โอเคค่ะ บอกสู่กันฟังเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮามันดีแบบนี้ล่ะค่ะ บางบางทีก็ออกไปตลาดไปซื้อนั่นซื้อนี่มากินเนาะมันมื้อใดขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้อง เวลาไปทุลงธุระเฮาก็ซื้อ หรือว่ากับข้าวสำรองสำเร็จรูปเฮาขี้คร้านเฮ็ดเฮาก็ซื้อมากินก็ได้แต่ว่า พ่อใหญ่นิกน่ะ ถ้ามื้อใดกินกับข้าวบ้านเฮาติดต่อกันสองจักสองมื้อนางก็สิเริ่มเบื่อละก็ก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ดอ่ากับข้าวเพิ่นกับข้าวที่เพิ่นสามารถกินได้ให้เพิ่นกินเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละก็บ่ได้ง่ายคือบ้านเฮาบ่ได้ง่ายคือบ้านเฮาปานใดแต่ว่า บางเทื่อนางก็ง่ายบางเทื่อนางก็ยากแล้วแต่อารมณ์ แต่ส่วนมากคันเฮ็ดกับข้าว ไทยให้กินติดต่อกันสองมื้อนี่คือนางสีหน้าเปลี่ยนแล้วเนาะค่ะ ฉันก็เลยต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่า ความสุขของนางคือได้ได้กินอิ่มนอนหลับของสามีฉัน โอเคค่ะพ้อกันวิดีโอหน้ามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ